เจ็ด เรื่องจริง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ภาพยนตร์แห่งสงครามโลก ถ้าให้พูดถึงหนังสงครามที่สมจริงที่สุดเรื่องหนึ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ชื่อของภาพยนตร์เรื่อง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด คงต้องผุดขึ้นมาในใจใครหลายคน ด้วยความที่หนังเล่าเรื่องราวแบบ long take หรือการถ่ายแบบยาวต่อเนื่องเกือบทั้งเรื่อง มันทำให้เราได้สัมผัสบรรยากาศในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแบบที่แทบจะหายใจร่วมกับตัวละคร จนหลายคนถึงกับเชื่อว่า เรื่องราวของพลทหารสองคนที่ต้องทำภารกิจส่งสารหยุดยั้งการโจมตีอันสิ้นหวังนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ เราจะมาสรุปให้ฟังแบบเจาะลึกทั้งหมด เจ็ด เรื่องจริง ที่จะทำให้คุณกลับไปดูหนังเรื่องนี้ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เชื่อเถอะว่ามันมีอะไรที่น่าทึ่งซ่อนอยู่มากกว่าที่คุณคิด หนึ่ง Long take หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด หนังเรื่องนี้มีการใช้เทคนิคถ่ายทำที่เรียกว่า Long take หรือการถ่ายแบบยาวๆต่อเนื่องกันเกือบทั้งเรื่อง จนทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนหนังถูกถ่ายทำในช็อตเดียว ผู้กำกับอย่างแซมเมนเดสเลือกที่จะใช้เทคนิคนี้ เพราะเขาบอกว่ามันคือการตัดสินใจที่เขาวางแผนมาแล้วอย่างดี เหตุผลก็คือแซมเมนเดสอยากให้คนดูรู้สึกเหมือนถูกล็อกเข้าไปอยู่ในโลกของตัวละคร ให้เราได้ใช้ชีวิตกับพวกเขา และให้เราได้รู้สึกว่าทุกวินาทีที่ผ่านไปมันมีความหมาย มันคือการสร้างประสบการณ์ที่สมจริงแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เพราะมันไม่ใช่แค่การเล่าเรื่อง แต่มันคือการทำให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์นั้น ได้เห็นทุกความกลัว ความเหนื่อยล้า และความหวังไปพร้อมๆ กับตัวละคร และที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือ การถ่ายทำแบบ long take นี้ไม่ได้ง่ายเลย ทีมงานเบื้องหลังบอกว่างานนี้มันเป็นอะไรที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย พวกเขาพูดไว้แบบนั้นจริง ๆ ว่ามันเป็นเหมือนการเดินอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างความเป็นไปได้ กับความเป็นไปไม่ได้ ทุกคนในทีมไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับ ตากล้อง หรือนักแสดง ต้องทุ่มเทเต็มที่ในทุกๆวัน เพราะถ้าพลาดไปแค่จุดเดียว ก็ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด การถ่ายทำที่ว่ายากแล้ว การซ้อมนั้นยากยิ่งกว่า มีการซ้อมนานถึง หก เดือนเต็มๆ เพื่อให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อให้การเคลื่อนที่ของกล้อง และการแสดงของนักแสดงกลมกลืนกัน เหมือนกับที่ตัวละครต้องวิ่งแข่งกับเวลาในหนัง ทีมงานก็ต้องแข่งกับเวลาเพื่อให้ได้ภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุด และนี่เองที่เป็นเหตุผลที่หนังเรื่องนี้ยอดเยี่ยม เพราะมันทำให้เราสัมผัสถึงความรู้สึกของทหารหนุ่มที่ต้องเอาชีวิตรอดในสงครามได้อย่างลึกซึ้ง เรื่องที่ สอง การสื่อสาร ในสมัยยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งโลกกำลังเข้าสู่ยุคของการปฏิวัติเทคโนโลยีการสื่อสาร มีการใช้ทั้งโทรเลข โทรศัพท์สนาม หรือแม้แต่วิทยุไร้สาย แต่เทคโนโลยีเหล่านี้มีข้อจำกัดที่ใหญ่หลวงในสนามรบ เช่น สายโทรศัพท์มักจะถูกตัด ส่วนวิทยุไร้สายก็ไม่เหมาะกับสภาพของคูรบ เพราะมีขนาดใหญ่และสัญญาณยังถูกดักฟังได้ง่าย ในทางกลับกัน นักวิ่งที่เป็นมนุษย์กลับถูกมองว่าเชื่อถือได้มากกว่า เพราะพวกเขาสามารถจดจำข้อความที่ซับซ้อนได้ ในกรณีที่กระดาษเสียหาย และสามารถหาเส้นทางได้เองในพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคย นอกจากคนแล้วยังมีวิธีการสื่อสารอื่น ๆ ที่ถูกนำมาใช้ด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้สัญญาณธง กระจกสะท้อนแสง สุนัข หรือแม้กระทั่งนกพิราบ โดยเฉพาะนกพิราบส่งสารนั้นมีอัตราความสำเร็จสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว นี่คือความขัดแย้งที่น่าสนใจ ในสงครามที่ใช้เทคโนโลยีสังหารที่ล้ำสมัยที่สุด อย่างรถถังและแก๊สพิษ กลับต้องพึ่งพามนุษย์ที่ถือเป็นเทคโนโลยีโบราณที่สุด เพื่อภารกิจที่สำคัญที่สุด ภาพยนตร์เรื่อง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด จึงเป็นเหมือนการยกย่องความกล้าหาญของมนุษย์ที่เหนือกว่าเทคโนโลยีใด ๆ เรื่องที่ สาม นักวิ่งตัวจริง เรื่องราวในภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเศษเสี้ยวเรื่องเล่าของคุณปู่แท้ๆ ของผู้กำกับแซมเมนเดส ที่มีชื่อว่าอัลเฟรด เอช เมนเดส คุณปู่อัลเฟรดไม่ใช่ทหารธรรมดา แต่เขาคือนักวิ่ง หรือพลทหารส่งสารในแนวหน้าของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หน้าที่ของนักวิ่งในสมัยนั้น คือการวิ่งส่งสาร วิ่งจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเพื่อเชื่อมการสื่อสารในแนวรบที่โหดร้าย เรื่องเล่าที่คุณปู่อัลเฟรดเล่าให้หลานชายอย่างแซมเมนเดสฟัง ไม่ใช่เรื่องการวิ่งไปหยุดยั้งการโจมตีครั้งใหญ่ แต่เป็นการที่เขาต้องวิ่งข้ามพื้นที่ที่เรียกว่า No Man's Land ซึ่งเป็นดินแดนที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ อยู่ระหว่างสนามของทั้งสองฝ่าย เพื่อไปตามหาผู้รอดชีวิตที่กระจัดกระจายอยู่ในสนามรบที่เต็มไปด้วยหลุมระเบิด และพวกเขามักจะเป็นเป้าของพลแม่นปืน หรือพลปืนกลที่ซุ่มยิงอยู่ตลอดเวลา ในบันทึกของทหารผ่านศึกคนหนึ่งได้บอกไว้ว่าสำหรับพลส่งสารแล้ว มันเป็นเพียงแค่คำถามว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนก่อนที่จะถูกสังหาร ในความเป็นจริง การส่งสารที่สำคัญมักจะส่งทีละสองหรือสามคน โดยใช้เส้นทางที่แตกต่างกัน เพื่อให้แน่ใจว่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งคนที่สามารถส่งสารได้สำเร็จ ผู้กำกับแซมเมนเดสบอกว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันยังคงอยู่ในความทรงจำของเขาไม่เคยจางหาย และสุดท้ายเขาก็ได้นำเรื่องเล่าของความเป็นนักวิ่งของคุณปู่มาเป็นแรงบันดาลใจหลักในการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมา เรื่องที่ สี่ ตัวละครหลัก เรื่องราวการเดินทางของพลทหารสกอฟิลด์และเบลกที่เราได้เห็นในหนัง เป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นทั้งหมด ตัวละครทั้งสองคนไม่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ แต่การตัดสินใจของผู้กำกับที่เลือกใช้ตัวละครสมมุตินี้ทำให้เรื่องราวมีความทรงพลังมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นเป็นเพราะว่าตัวละครทั้งสองไม่มีชื่อเสียงที่คนจะรู้จัก แต่เป็นเพียงตัวแทนของทหารหนุ่มธรรมดาอีกหลายล้านคนที่ต้องเผชิญชะตากรรมแบบเดียวกัน ถ้าหนังเลือกที่จะเล่าเรื่องของทหารที่มีตัวตนอยู่จริง คนดูอาจจะไปจดจ่ออยู่กับตัวบุคคล แต่เมื่อตัวละครเป็นคนธรรมดาอย่างสกอฟิลด์และเบลก ผู้ชมจะสามารถสวมบทบาทตัวเองเข้าไปในสายตาของพวกเขาได้ง่ายกว่า ผู้กำกับแซมเมนเดสบอกว่าเขาต้องการให้เรารู้สึกเหมือนถูกล็อกเข้าไปอยู่กับตัวละคร ได้ใช้ชีวิตอยู่กับพวกเขา ได้รับรู้ความกลัว ความเหนื่อยล้า และความหวังไปพร้อมๆกัน นี่คือเหตุผลที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้ตั้งใจจะเล่าเรื่องราวส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ร่วมของทหารทั้งหมดในยุคนั้นอย่างสมจริง และนั่นก็ทำให้เราสามารถเข้าใจความรู้สึกของทหารหนุ่มที่ต้องเอาชีวิตรอดในสงครามได้อย่างลึกซึ้ง เรื่องที่ ห้า กับดักถอนทัพ ในภาพยนตร์เราจะเห็นปฏิบัติการที่ฝ่ายเยอรมันถอนทัพออกไปจากแนวหน้าอย่างเป็นปริศนา ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็คือกับดักเพื่อล่อให้ทหารอังกฤษบุกเข้ามาในแนวรับใหม่ที่ถูกเสริมกำลังแล้ว แต่ในความเป็นจริง ปฏิบัติการถอนทัพนี้มีชื่อว่า Operation Alberich ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนมีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด และเป้าหมายหลักของปฏิบัติการนี้ก็คือการถอนทัพอย่างเป็นระบบ เพื่อย่นแนวรบให้สั้นลงประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร แล้วไปสร้างแนวป้องกันใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ที่เรียกว่า Hindenburg Line หรือ Siegfried Line ในประวัติศาสตร์แล้ว Operation Alberich ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อใช้เป็นกับดักแบบในหนัง แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ มันเป็นปฏิบัติการที่มุ่งเน้นการทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างในพื้นที่ที่ถอนทัพออกมาอย่างเป็นระบบ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน ถนน สะพาน หรือแม้กระทั่งบ่อน้ำที่ถูกปนเปื้อนด้วยน้ำมันและศพ พลเรือนกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนออกไปจากพื้นที่ การที่หนังเลือกเปลี่ยนเป้าหมายของปฏิบัติการนี้ให้กลายเป็นกับดัก ก็เพื่อที่จะสร้างความเร่งด่วนและเดิมพันให้กับภารกิจของตัวเอก เพราะถ้าหนังเล่าตามความจริงแบบเป๊ะๆ ภารกิจอาจจะดูไม่เร่งด่วน แต่การสร้างเดิมพันด้วยชีวิตของทหารกว่า หนึ่งพันหกร้อย นาย ก็ทำให้โครงเรื่องแบบแข่งกับเวลาของหนังมีความตึงเครียดและน่าติดตามขึ้นอีกหลายเท่าตัว เรื่องที่ หก โรค อีกเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นความจริงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือสภาพภูมิประเทศในหนังที่เต็มไปด้วยความสกปรกและอันตราย สนามรบที่เต็มไปด้วยหลุมระเบิดขนาดใหญ่เหมือนพื้นผิวดวงจันทร์ โคลนที่ลึกจนน่ากลัว และลวดหนามที่เหมือนจะไม่มีวันหมดไป สิ่งเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตเพื่อให้สมจริงกับสภาพแนวรบในความเป็นจริงมากที่สุด นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงความน่ากลัวของโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นจริงในคูรบ เช่น โรคเท้าจากคูรบ หรือ trench foot ซึ่งเกิดจากการที่เท้าต้องแช่อยู่ในโคลน และน้ำที่เย็นเฉียบเป็นเวลานานๆ จนเท้าติดเชื้อและบวม ในบางกรณีรุนแรงถึงขนาดที่ต้องตัดทิ้ง หรือโรคไข้จากคูรบ หรือ trench fever ที่เกิดจากเหา ชีวิตในคูรบนั้นน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าที่หนังนำเสนอเสียอีก เพราะทหารต้องใช้ชีวิตอยู่กับความเบื่อหน่าย ปนเปื้อนความน่ากลัวอยู่ตลอดเวลา นอกจากจะต้องหลบระเบิดแล้ว พวกเขายังต้องอยู่ร่วมกับหนูที่ตัวใหญ่เท่าแมว เหา และกลิ่นเหม็นเน่าของซากศพ เรื่องที่ เจ็ด เรื่องจริงสุดแปลก ถ้าคุณคิดว่าเรื่องราวที่เราเล่ามาทั้งหมดน่าทึ่งแล้ว เชื่อเถอะว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งยังมีเรื่องจริงสุดแปลกที่น่าสนใจอีกมากมาย เรื่องแรกที่ต้องพูดถึงก็คือสัญญาหยุดยิงที่ไม่เป็นทางการ คุณอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของ Christmas Truce หรือการหยุดยิงในวันคริสต์มาส ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ที่ทหารอังกฤษและเยอรมันได้ออกมาจากแนวรบ แล้วมาเล่นฟุตบอลด้วยกันในพื้นที่ No Man's Land แต่เรื่องจริงที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ มันไม่ใช่แค่เรื่องที่เกิดขึ้นครั้งเดียวในช่วงเทศกาล แต่ยังมีรายงานว่าในบางจุดของแนวรบ ทหารทั้งสองฝ่ายได้ทำข้อตกลงกันอย่างไม่เป็นทางการ ว่าจะไม่ยิงใส่กันในตอนกลางคืน เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้ออกมาซ่อมแซมคูรบ หรือเก็บร่างทหารที่เสียชีวิต นี่เรียกว่า live and let live หรืออยู่ร่วมกันไป จนผู้บัญชาการต้องคอยสลับสับเปลี่ยนกำลังพลอยู่ตลอด เพื่อไม่ให้ทหารคุ้นเคย หรือสนิทกับศัตรูมากเกินไป และอีกเรื่องที่น่าตกใจก็คือ เรื่องของทหารเด็ก ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมีเด็กหนุ่มหลายพันคนทั่วโลกที่โกหกอายุตัวเองว่าโตแล้ว เพื่อที่จะได้เข้าร่วมกองทัพและไปออกรบในแนวหน้า บางคนทำไปเพราะความรักชาติ แต่สำหรับหลายคนแล้ว มันคือการหนีจากชีวิตที่น่าเบื่อในบ้านเกิด แต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายของสงคราม อย่างที่หนังเรื่องนี้ได้แสดงให้เราเห็น